พร้อมขายเสร็จแล้วจ้ะ พร้อมขาย รอลูกค้าจนไข่ขึ้นแล้วพี่น้อง หมูขึ้นไข่แล้วจ้ะ พร้อมขาย พร้อมขาย วันนี้มีเห็ดปวกน้อยด้วยนะ เห็ดปวกน้อยเขามาฝากขาย เห็ดปวกน้อยจ้า พร้อมขายแล้ว ย่างเลาะอีกแล้วพี่น้อง ย่างเลาะ เบิ่งผักลาวอีกก่อน ผักลาวเขาบ่ได้มาทุกมื้อเด้ เขาเว้นมื้อมาพี่น้อง เว้นวันมา จันทร์ พฤหัส ศุกร์ ผักติ้ว แกงใส่เห็ดปวกน้อย
เอามาดูขาย เยอะใจได้
ตำถั่วใส่มะกอก มื้อนี้ผักบ่ค่อยมี มีแต่ของหนักๆ หลายจ้ะนี่
ขายหมดแล้วจ้า
มีแต่ของหนักๆ ตัวนี้ ขายหมดแล้วจ้า ขายหมดแล้ว ขายหมดแล้ว
เอามาพอ
ตำส้มตำ
ขายดีดี
ฮะ
เอามาพอเสียดายขายดี เอามาอีหลี มิดจันลัน
มิด
บ่ได้ขาย
มิดจันลัน ไม่ได้ขายเลย เอามาจริงๆ
แกงกะละมังเหรียญเฮาอยู่ไสบ่
นี่ดิ
มื้อใดแต่กะป่นแต่ปลาทู ปลาทูดิ
ครับ อยู่พุ้นดิ
ข้าวเม่าพี่น้องเอ้ย ข้าวเม่าเป็นตาแซ่บเลยว่ะ
ไปเด้อ ไอ้
ข้าวเม่าเหลือถุงเดียว
บ่ บ่ ไปโลด
ปลาดุกย่างแซ่บ
หมดแล้วนะ เหลือแค่นั้น
หมดแล้วนะ เหลือแค่นี้นะจ๊ะ มาสายไม่ได้นะจ๊ะ
มาสายได้แล้วแหละ
ป่นปลาทูแซ่บๆ
แซ่บ
มื้อใดก็ป่นแต่ปลาทู ปลาทู ตำหัวมันใส่พร้อม <laughs> ตลก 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 หม่ำไข่ปลาพี่น้อง ข้อยเคยกินแต่ผิดกระบูน ข้อยกินแต่โดนละ แต่เป็นสาว ผิดกระบูนนี่ ทั้งแซ่บ ทั้งมัน ทั้งเปรี้ยว ทั้งมัน แซ่บแซ่บ กินหลายหลาย ผิดกระบูน โอ้ ร้านข้อยพี่น้อง ย่างเลาะ ง่วงนอน ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ ที่รับชม กินบัวพอดี จบด้วยบัว ขอบคุณนะคะ เม็ดบัว